ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คนโคก็พามายิงปลาหมายบ้านหลังเก่านะฮะ เป็น เป็นบ้านพักนะครับ แต่ไม่มีคนอยู่นะฮะ เป็นบ้านพักแต่ไม่มีคนอยู่ครับ เป็นบ้านหลังเก่านะฮะ เจ้าของไม่อยู่นะฮะ ทิ้งไปนาน เจ้าของอยู่กรุงเทพครับ เราก็อาศัยมุดลวดหนามเข้ามาแอบยิงด้านในนะฮะ ครับผมติดตาม ผลงานของคนโคนะครับ วันนี้จะมีตัวเปล่าครับ บรรยากาศก็แบบนี้นะฮะ ครับผมติดตามคนโคนะครับ บ้าน <laughs> รกมาก แบบอยู่ที่พุ่มนะครับ ลองดูฮะวันนี้จะโผล่มาไหม ครับผมก็ย้ายหมายนะครับ ไปเมื่อกี้ หมาย บ้านร้างก็เงียบนะครับ อันนี้แวะมา ย้ายหมายมาย้าย หมายสวยนะครับ หมายปลาใหญ่นะครับ ก็เห็นอยู่ครับปลานิลลอยน่าจะมีตัวนะวันนี้ ปลานิลลอยแต่อยู่ไกลนะฮะอยู่ไกลวันนี้ รอจังหวะอย่างเดียวนะครับ นะฮะไล่กันเป็นคู่เลยฮะนะ จะอยู่ระยะ เกือบสามสิบเมตรนะฮะยี่สิบห้าถึงสามสิบเมตรนะฮะไกลมาก ครับผมติดตามคนโคพลัดถิ่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนโคนะครับ วันนี้น่าจะมีตัวนะฮะอันนี้ไซส์สวยนะวันนี้ นี่นะฮะไล่กันอยู่ฝั่งนู้นนะน้ำก็เพิ่มเลย เมื่อกี้ก็มาโผล่ว่าไม่ทัน ไซส์น่าจะ โลขึ้นนะฮะตัวนู้น หัวแดงว่ายเลยแต่อยู่ไกลครับอยู่ไกล ยิงไม่ถึง เสียดายฮะ ต้นไม้ก็อยู่ริมนี้นะปลาก็อยู่กลางคลองนะฮะ ข้างล่างก็เป็นเนินดินนะครับ บรรยากาศดีครับ แต่งั้นนะฮะรอจังหวะอย่างเดียวครับ แต่ปลาไม่เข้าระยะยิงก็ยิงไม่ได้นะฮะ ครับผมติดตามต่อนะครับลุ้นกันครับ ปลานิลนะครับ โดนครับโดนครับโดนครับ โดนนะครับ โอ้โดน โดนตัวเล็กครับ ไม่ได้โดนตัวใหญ่ เสียดายฮะมาคู่กัน ตัวแดงเลยไม่โดนฮะไปโดนอีกตัวหนึ่งครับผมขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะ เก็บขึ้นมาแล้วนะครับ มันมาคู่กันครับตัวใหญ่กับตัวเล็กตัวใหญ่มันไซส์โลกว่าครับ มาเบียดคู่เลยยิงพอยิงไม่ยิงโดน ตัวไม่ใหญ่นะฮะ น่าเสียดายครับ ไซส์ฝ่ามือฮะไซส์ไซส์ครึ่งโลฮะตัวนี้ ตัวนั้นไซส์โลกว่าตัวแดง พลาดไป มาคู่กันนึกว่าถูกตัวใหญ่ดันไปถูกตัวเล็ก ครับผมติดตามต่อนะครับ ลองยิงดูครับ ไม่ถึง ไกลไกล ตัวใหญ่ก็ไล่กันอยู่ตรงนู้นนะฮะไซส์ประมาณโลกว่านะฮะตรงแดงโล่นะฮะ นะฮะ ไล่อยู่ชายป่านะครับ เสียดายมุมนู้นมันเป็นต้นมะขามนะ พื้นที่ เข้ายากหน่อยครับ อยู่ตรงนี้เข้าง่ายครับ มุมยิงดีกว่าครับแต่ปลาไม่ค่อยผ่าน ครับติดตามรับชมต่อนะครับ ปลานิลครับท่านผู้ชม ใหญ่นะอยู่ ใต้กอผักตบนะครับ เมื่อกี้ไอ้ลายก็โผล่มานะ โผล่มาแล้ววกเข้าคืน ไอ้นิลก็ออกมาเมื่อกี้ กลับเข้าไปคืนแล้ว ตอนนี้ก็เพิ่มยางไปอีกเส้นหนึ่งครับ จะได้ยิงไกลขึ้นนะฮะ แรงขึ้น ครับผมติดตามต่อนะครับ อืมครับเห็นไหมฮะ ให้ลายมาแล้วนะครับ รอดูนะครับรอลุ้นนะครับมันจะผ่านน้ำไหม เห็นแต่พายน้ำฮะ ขึ้นแล้วทีหนึ่งระยะไกลครับ ระยะไกล ยังยิงไม่ได้นะครับ รอครับ รอดูนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ลุ้นครับลุ้นไปกับพร้อมกับคนโคครับ ถ้าไม่วกกลับก็ได้ยิงนะฮะ ยาวต่อแล้วยาวต่อแล้ว ตัวเบลเริ่มนะครับ ไม่มีโอกาสครับ โดนนะครับโดนนะครับ ไปนะครับ ไปแล้วนะครับ โดนนะครับโดนนะครับ โดนนะครับ ไปนะครับ ไปแล้วนะครับโดนให้โดครับ เอาจนได้นะครับ ติดปลานะ ขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม โดนนะ ยากนิดนึงอยู่บนต้นไม้นะครับ ช็อตสวยๆนะฮะ ตามกันยาวๆนะครับ ลากขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ นะครับอยู่ข้างล่างครับ ครับลงไปดูกันนะครับ ลงไปดูกันนะครับ ครับผมลงไปแล้วครับ ตามไปดูเลยครับ ครับผม นี่ครับ ไอ้ลายนะครับไอ้ลายนะครับ ไอ้ลายอีกแล้วนะฮะ ไอ้ลายอีกแล้วนะครับ น่าลุ้นฮะตัวนี้จะได้กิโลห้าน่าจะห้าอัพฮะตัวนี้ ดู ดูฮะยิง ไม่ค่อยแม่นนะครับ ยิงไม่ค่อยแม่นนะครับกลางกระบาลเลยนะฮะ นี่นะครับ กลางกระบาลเลยฮะ ครับผมเก็บปลาก่อนนะครับ ครับผมท่านผู้ชมครับเก็บมาแล้วนะครับนี่ฮะ กลางกระบาลเลยนะครับ นี่ครับ เข้าทะลุเลยนะฮะเข้าทะลุนะครับลูกดอกหัวคอกนะครับ เสริมยางสองเส้นครับเมื่อเช้าใส่มาเส้นเดียวคิดว่า มายิงไกลให้ยิงไม่ถึงเลยเพิ่มยางพอดีได้พอดีฮะ ตัวเบอเริ่มเลยครับตัวนี้ สุดยอดครับวันนี้กับคนโคนะฮะ ครับผมอย่าลืมติดตามคนโคพลัดถิ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งดูครับว่ากี่โลครับ ครับผม คนโคนะครับไม่ทันให้ท่านผิดหวังเนี้ยนะครับ กับปลาไส้ใหญ่ๆนะฮะปลาชะโดนะครับ นะฮะ อีกหนึ่งตัวนะครับเข้าเลยฮะนี่นะครับ กลางกระบาลเลยนะฮะกลางกระบาลเลยฮะทะลุ ทะลุนะครับทะลุดอกหัวคอกนะครับวันนี้ สุดยอดเลยครับ อย่าลืมติดตามคนโคพลัดถิ่นนะครับ ได้มาอีกหนึ่งตัว แล้วนะครับ ครับผมติดตามต่อนะครับ อย่าลืมกดติดตามคนโคพลัดถิ่นนะครับ ครับผม คนโคนะครับ วันนี้คนโคขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับกับหมายสวยหมายปลาใหญ่นะฮะ ก็ ไม่ทำให้ผิดหวังครับมีวันนี้ก็ไม่แห้วนะฮะ ก็ยังได้ปลานิลหนึ่งตัวแล้วก็ปลาชะโดหนึ่งตัวนะครับ ครับผม กลับเลยครับอย่าลืมกดติดตามคนโคพลัดถิ่นด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนโคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคนโคพลัดถิ่นนะครับ ครับผมกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ